โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Araya Psk เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเล้งๆ
เชียงเม้งครับ
เป็นวันไหว้บรรพบุรุษนะคะ
ในวันนี้นะคะเราก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ แล้วก็ออกรถมาจากกรุงเทพจนถึง
ที่จังหวัดอะไรนะนครนายกไม่ใช่เหรอ
นครปฐม อันนี้เล่นมุกนะครับ
เอาดีๆ จริงๆแล้วนะคะ สุสานกุยฮงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอยู่ที่
นครนายก
นครนายกนะคะ น้องนัททำอะไรอ่ะ <laughs> น้องนัท เขากล้องหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถอะไรเร็วๆ <laughs> นี่บรรยากาศแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น
สุสานของอาเหล่าเอ้ยอากงอาม่า
อากงอากงเราเอง
อากง
เมื่อกี้ก็ไปมาอันนึงแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้มีกางเต็นท์นะคะ
อ่านี่เอออันนี้แหละ
อ่า แต่คืออันนี้ก็คือสดมากค่ะที่การเตรียมตัวนะคะ ก็คือแต่งตัวยังไงก็ได้ให้เหมือนเกษตรกรมากที่สุดค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่งั้นคุณก็จะเลิกเป็นอมวยทันทีค่ะ คนก็ขวักไขว่กับการเตรียมอาหารนะคะ มาไหว้ ส่วนเราก็ยืนให้กำลังใจเบาๆค่ะ
น้องนัทมาช่วยกันทำงานหน่อยเว้ย
สิ่งที่สำคัญก็คือร่มนะคะทุกคน และกางเกง แล้วก็มางานพวกนี้นะคะ ก็คือต้องเผื่อท้องไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะให้กินนู่นกินนี่นะคะ แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยนะกินแล้วรวย อันนี้กินแล้วดีอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องแบบเผื่อท้องไว้กิน แต่ตอนนี้ฟุกก็เป็น นางโรยต้นเบาะดอกไม้เบาๆ นึกว่าเป็นไอ้นี่หนังจีน <laughs> เวลาไปเจอผู้ใหญ่เนี่ยคือไม่ต้องเตรียมตัวสอบอะไรมากค่ะ จำไปแค่ว่าน้ำหนักและส่วนสูงเท่าไหร่ก็พอแล้ว
เจ็ดห้าหกร้อยเจ็ดร้อยแปดแปดสี่ สี่นิ้วอ่ะสี่นิ้วเออ
และอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ ผู้ใหญ่เขาก็สามารถคุมโทนได้เหมือนกัน ดูอย่างซิโกเป็นคนแรก
อร่อยไหม เดี๋ยวจะทำวีล็อกนะขอขออนุญาต
ได้เอาเลยเอาเลย อืม
ส่วนพ่อเป็นไง ขนมครก ใครซื้อมาพ่อซื้อมา อ่า เห็นไหม ของกินจะเยอะมากค่ะ เตรียมท้องมาได้เลย โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็เราก็สามารถสรุปได้คร่าวๆนะคะ ว่าการที่เขามาเชงเม้งกันเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจะได้ให้ทุกคนนะคะ มีความรักและสามัคคีกันเพราะว่าแดดร้อนมากนะคะ แล้วก็ต้องหาที่อยู่ในร่มนะคะ ทำให้เรามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากกว่า เออไปเดินเล่นในห้างเย็นๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีความหยิ่งใช่ไหม แต่ตอนนี้นะคะคือถึงเอออะไรยังไงนะคะ เราก็จะอยู่ร่มเดียวกันค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมาก เขาไม่รู้เขามาทำอะไรกัน
และแล้วความจริงก็เปิดเผยค่ะ ล่าสุดนะคะ นึกว่าพ่อเราเนี่ย
เทศกาลตรุษจีนหรือว่าอะไรคะทุกคน
กลายไปเป็นซอซอซะแล้วมาซื้อเสียงหรือเปล่าเนี่ย
แจกทุกที่
แจกไปแจกมา แจกจนกระสุนหมดก็เรียก
หมดแล้วเหรอ หาเสียงหาเสียง เมื่อกี้นะคะก็คือจบการเออไหว้เชงเม้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่เมื่อกี้เราก็ถามพ่อว่าแบบปกติพ่อแบบให้เขาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็บอกว่าปกติก็ให้นะแต่ว่าแบบคนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะแบบเป็นช่วงโควิด แล้วเขาก็เหมือนมานั่งรอตั้งแต่เราไปแบบสุสานแรกแล้วก็มาสุสานที่สองแล้วนะคะ แล้วพอให้ปุ๊บนี่คือแบบเรียกกันมาทั้งบ้านเลยค่ะทีนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พ่อบอกว่าปีหน้าคงต้องแบบเตรียมแบบ ปึกๆมานะคะ เพราะว่าครั้งนี้แบบไม่ได้เตรียมตัวจริงๆ แล้วก็ถ้าใครจะค่ะเออมาเป็นเออเซอร์ไพรส์คนจีนนะคะ ก็แนะนำว่าต้องแต่งตัวแบบมิดชิดนะคะ แล้วก็ให้เหมือนชาวนาให้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่เราจะได้ยังเป็นอาตี๋กันต่อไปนะคะเอาหมวยด้วย
ก็คือเมื่อกี้พ่อขับผ่านพวก สุสานอันอื่นๆใช่ไหมแล้วทีนี้พ่อก็แบบบอกว่าเนี่ยสุสานนะยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งแพงใช่ไหมมันก็ต้องแพงอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแบบที่มันเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ถามไปว่าเออแบบมันต้องแบบมีการเสียตังค่าบำรุงอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนที่กลับใช่ไหมเราก็เห็นแบบซิโกแบบไปถามเขาอะไรเงี้ยเหมือนคุยเรื่องเงินกันใช่ไหมเออเขาก็บอกว่าเออปีหนึ่งก็ประมาณเก้าพันบาทนะคะในการแบบว่าให้เขาช่วยดูแลตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ให้ก็แบบอาจจะกางเต็นท์เวลาเราแบบมาเชงเม้งเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากกลับบ้านไปนะก็ควรจะอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีการเผาแบบว่ากระดาษเงินกระดาษทองอย่างเงี้ยที่ที่มันจะแบบว่ามีสารประหลอดใช่ไหมเออมันก็จะทำให้เรารู้สึกมึนหัวนิดหน่อยแต่เราจะไม่รู้ตัวค่ะ จนเมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วเรารู้สึกเหมือนเกิดใหม่ทันทีค่ะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย